ไม่ได้เคยใส่ใจว่าเนี่ยไม่เคยดูเลยว่าที่นั่งน่ะคือรูปนั่งเราไม่เคยใส่ใจเพราะไม่เคยใส่ใจสติปัญญาจะรู้ความจริงได้ไหมก็รู้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะไม่มีข้อมูลให้ปัญญาปัญญาเลยรู้ความจริงไม่ได้พอปัญญารู้ความจริงไม่ได้ก็มีแต่ความไม่รู้ที่โมหะที่เป็นเราเป็นเราอันนี้คือความจริงใช่ไหมความจริงของโมหะที่มันเกิดขึ้นมาใช่ไหม ฉะนั้นเราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากนะเวลาปฏิบัตินะเพียงแค่ใส่ใจเพียงแค่ดูนามดูรูปไปเนาะ สะสมเพียงสะสมเหตุปัจจัยสะสมเสบียงคือปกติปัญญารู้นามรู้รูปให้รู้ตรงอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันไม่ได้มาเอาอะไรเลยนี่แหละพอแล้วนะพอแล้วรู้ถูกแล้วรู้เล็กๆน้อยๆรู้ถูกดีกว่าทำทั้งวันทั้งคืนที่มีแต่ความทุกข์มีแต่ความฟุ้งซ่านมีแต่ความอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ความมึนมีแต่ความไม่รู้มีแต่อกุศลมันไม่เกิดประโยชน์เลยมีเกิดประโยชน์เหมือนกันแต่ในทางที่ผิดนะแต่ไม่ทำให้เกิดสติเกิดปัญญารู้ถูกรู้ไม่ถูกได้ง่ายขึ้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเนาะ อ่ะว่าไงใจมีปัญหาเยอะเลย
ครับ ก็กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์สมหมาย เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้ความเมตตา นำเอาเรื่องของ วิปัสสนา มาให้เราได้ คล้ายๆกับว่า มาทวนของเก่าอยู่นะ มาทวนของเก่านะและเชื่อเหลือเกินว่า ทุกท่านเลยที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ล้วนแต่เป็นคนคนเก่าทั้งนั้น ล้วนแต่เคยได้ยินได้ฟังสิ่งเหล่านี้มาแล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าไอ้ ความรู้ที่เกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังก็อย่างหนึ่ง แต่ความรู้ที่เกิดขึ้นจากการเข้าไปรู้ความจริงของสิ่งที่เขามีอยู่ก็อย่างหนึ่ง อย่างที่ท่านบอกว่าผู้ปฏิบัติส่วนมากเนี่ย เวลาได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ย ก็เข้าใจ เข้าใจในขั้นระดับของการได้ยินได้ฟัง แต่เวลาไปปฏิบัติ ถ้าไม่ได้เอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังไปปฏิบัติเนี่ย จะเอาอะไรไปปฏิบัติ โยมสงสัยไหมโยม ให้โยม เพราะเราได้ยินได้ฟังมาแล้วเนี่ย ถ้าหากเวลาเราไปปฏิบัตินะ นะ ถ้าไม่เอาสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังไปปฏิบัติ เราจะเอาอะไรไปปฏิบัติ สงสัยไหมโยม ถามโยมเงียบถามพระก็แล้วกัน พระสงสัยไหมครับ นะท่านบอกว่านี่นะผมพูดให้ท่านฟังนะ แต่เวลาท่านปฏิบัติท่านอย่าเอาไปปฏิบัตินะ ถ้าเกิดว่าอย่างนี้แล้วสงสัยไหมเนี่ย เพราะความรู้ที่เราได้ยินได้ฟังนี่ก็อย่างหนึ่ง บางทีนี่เราได้ยินได้ฟังในเรื่องของพระนิพพานเลยใช่ไหม นะเราไปปฏิบัติเนี่ยเนี่ยเราก็ต้องการอยากจะเห็นพระนิพพานเหลือเกินนะ ทำยังไงนะนะ เราก็ต้องไปหาพระนิพพานเดี๋ยวนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นที่ท่านอาจารย์บอกว่าเวลาปฏิบัติเนี่ย ไม่ได้เอาคำว่าไม่ได้เอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังไปปฏิบัติหมดนะหมายความว่าให้ไปรู้สิ่งที่เขามีอยู่เฉพาะหน้านั่นแหละ นะ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยเวลาเราฟังเนี่ยเราฟังชื่อของเขา แต่ตัวของเขาสภาวะของเขาอยู่ที่ไหนเรายังไม่รู้เลยเนี่ย เราฟังชื่อของเขา แต่เวลาไปปฏิบัติเนี่ยไปฝึกรู้ตัวของเขา รู้ตัวในที่นี้ก็คือรู้สภาวะที่เขามีอยู่เป็นอยู่นั่นแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราโยมสงสัยไหมว่าเอ๊ะถ้ารู้ได้ ถ้ามันไม่ใช่ไม่รู้เป็นรูปเป็นนามแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่รู้เป็นรูปเป็นนาม มันรู้เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย สงสัยไหมโยม เงียบถามพระอีกทั้งนั้นนะพระคุณเจ้าสงสัยไหมครับ เพราะว่าถ้าไปปฏิบัติเนี่ยเขาบอกว่าต้องรู้ว่าเป็นรูปเป็นนามเท่านั้นนะ ใช่ไหม นั่นก็หมายความว่าถ้ารู้เป็นอย่างอื่นแล้วเนี่ยบอก มันได้หรือเปล่า ได้ไหมครับพระอาจารย์ ได้ไหมครับนิมนต์ครับ คุยกันนะโยมนะคุยกันนะเมื่อสักครู่นี้ท่านพระอาจารย์อู้ท่าน ไล่ให้เราได้เห็นเลยว่านะเส้นทางในการเข้าไปรู้ความจริงของสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ย นะทำไมอ่ะ ทำไมพุทธเจ้าจึงเอา สิ่งเหล่านี้เนี่ยเอาความจริงเหล่านี้มาบอกให้เราได้ดู นะทำไมต้องเอาเรื่องของรูปเรื่องของนามมาพูด นะ นิมนต์ครับ นี่นี่ปัญหาเริ่มเยอะมาเลยนะครับเนี่ยเพิ่งรู้ว่าคนที่นี่มีปัญหาครับ นะ
ขอกราบขอกราบพระเถระทุกเถระนะครับพอดีพระอาจารย์ก็ได้เกริ่นมาเกี่ยวกับเรื่อง การปฏิบัติ
การปฏิบัติ
แนวทางการวางใจนะครับการเรียนรู้เรื่องรูปเรื่องนามนะครับ
การ
ทีนี้มันก็มี คำถามมาหลายปัญหามากเลยนะครับ นะ โดยเฉพาะเรื่องการสำรวมนะครับที่ น่าจะมีสองสามปัญหานะเกี่ยวกับเรื่องความสำรวมนะครับ
อืม
ผมก็เลยในฐานะที่ว่า มาร่วมทำกิจกรรมในการถามตอบปัญหานะครับก็เลยยกขึ้นมาซะเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเพื่อไม่ให้เป็นการ
อ่า
เสียเวลาเสียประโยชน์ไปนะครับ มีปัญหาข้อหนึ่งถามมาเลยนะครับว่า
อืม
การสำรวมที่ไม่ทำ เป็นอย่างไร
สำรวมที่ไม่ทำต้องเอาสำรวมที่ทำก่อน สำรวมที่ทำเนี่ยสำรวมอะไร สำรวมในอะไร สำรวมในกายพยายามเกาะนั่งให้สำรวมทำเข่งๆอย่างนี้ใช่ไหม นั่ง เก็บแขนเก็บมือให้เรียบร้อยหลับตา หลับตาไม่ส่งไปไม่มองไปข้างนอกอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเป็นการสำรวมไหม เป็นการสำรวมอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ทำสำรวมขึ้นมาอันนี้ทำสำรวมแล้ว พยายามจะไม่ให้ดูพยายามจะไม่ไม่ไม่ใส่ใจข้างนอกพยายามจะให้มันรู้อยู่ที่อาการท่าทางอันนี้ทำขึ้นมาละไม่สำรวมรู้ตามปกติ สำรวมรู้ตามปกติรู้อย่างไร รู้อาการที่กำลังนั่งมีสำรวมไหม นี่มีสำรวมแล้วรู้อาการท่าทางที่กำลังนั่งนี่แหละสำรวมแต่มันสำรวมได้นิดเดียวรู้ได้นิดเดียวเดี๋ยวหลุดไปอีกแล้วก็สำรวมใหม่รู้ใหม่รู้ใหม่ รู้อีกแล้วรู้ที่อาการท่าทางใหม่อย่างเงี้ยเพียรรู้ตรงนี้บ่อยๆพอรู้บ่อยๆมันก็จะสติสัมปชัญญะก็จะรู้รู้อารมณ์ปัจจุบันได้พอรู้กับอารมณ์ปัจจุบันได้การสำรวมของเราก็จะไม่หลุดไปข้างนอกละ ไม่ซัดสายไปอารมณ์ภายนอกแล้วก็จะรู้แต่อาการท่าทางที่กำลังนั่งนอนยืนเดินไปตัวอารมณ์กรรมฐานแล้วจะไม่ทำสำรวมขึ้นมาละ เพราะใจเราไม่มุ่งไปทำสำรวมเพื่อจะให้รู้รูปนั่งแต่เรารู้รูปนั่งแต่อาการที่เรารู้อาการท่าทางที่กำลังนั่งเขาจะมีการสำรวมโดยตัวของเขาเองโดยที่ไม่ทำขึ้นมาไม่ทำสำรวมขึ้นมาเพื่อจะให้ไปรู้รูปนั่งนอนยืนเดินเหมือนมุมมุมกลับอยู่ตรงเนี้ย <laughs> มุมกลับอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาเพียรรู้ตรงเนี้ยเพียรรู้อยู่อาการท่าทางใส่ใจก่อนรู้แค่ไหนเอาแค่นั้นนี่แหละมีมีสำรวมแล้วรู้ได้นิดหนึ่งก็รู้แค่นิดหนึ่งสำรวมได้นิดหน่อยก็รู้เราสำรวมได้นิดหน่อยไม่ได้เพียรสำรวมจะให้รู้อยู่ตลอดเวลาตรงนี้ต้องไม่มีในเจตนาถึงรู้ถ้ามีอยู่ก็รู้ว่าเออมันเขาเจตนาขึ้นมาจะให้รู้ตลอดเวลาก็รู้ว่าเนี่ยเขาสำรวมผิดเขาคิดผิดนึกผิดใส่ใจผิดอันนี้ต้องรู้ละก็รู้เท่าที่เราจะรู้ได้วางใจใหม่วางใจใหม่นะพอวางใจใหม่ก็มารู้ตามปกติที่กำลังปรากฏอยู่มันก็จะเริ่มมีเริ่มเริ่มเริ่มมีข้อมูลขึ้นมาใหม่
ครับ
นะที่เราไม่ทำสำรวม
ก็กาอาจารย์ครับเมื่อกี้ก็มีปัญหาเรื่องที่เกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับความสำรวมนะครับเขาถามมาว่าการสำรวมต้องสำรวมโดยรวม หรือสำรวมตามทวารต่างๆครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆขึ้นไปตามลำดับนะที่ไปเอาทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยนะ นี่พยายามจะเอาให้สำรวมทีทั้งหมดเลยไม่ให้ รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยนะให้รู้ทางทวารเดียวใช่ไหมทางมโนทวารรู้รูปนั่งนอนยืนเดินอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยในความในความหมายเนี่ยในความหมายมันมุ่งไปที่หวังผลที่จะไม่ให้มันฟุ้งซ่านไปไหนเพื่อจะให้อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันอย่างเดียวเป็นอย่างนั้นเพื่อจะให้รู้รู้นามอย่างตลอดเวลานี่เนี่ยเนี่ยอันนี้คือสำรวมทั้งหมดคือรู้ผิดละรู้ผิดไปเพราะเราเราเราวางใจแรงเกินไป รู้เท่าที่จะรู้ได้มีสำรวมอยู่มีการใส่ใจอยู่รู้อาการนั่งนอนยืนเดิน รู้เนี่ยมีสำรวมละใส่ใจอาการก้าวไปที่กำลังก้าวใส่ใจที่ นามเห็นนามได้ยินอันนี้มีการไม่มีสำรวมไหม มีไหมมีสำรวมถ้าหากไม่สำรวมไปเป็นยังไงเสียงอะไรใครมาเห็นไหมนี่ไม่สำรวม สำรวมตามปกติรู้เท่าทันอารมณ์ปัจจุบันที่ที่เขาพูดชอบพูดกันรู้เท่าทันอารมณ์เป็นสำนวนในการพูดนะอย่าอย่าเอามาเป็นสาระแก่นสารให้รู้ว่าเออนามเห็นนามได้ยินอันนี้ต้องแม่นละผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานต้องแม่นต้องแม่นอารมณ์ต้องแม่นตัวกรรมฐานว่าขณะที่ดูแต่ละครั้งกำหนดอะไรกำหนดได้ยินครั้งหนึ่งกำหนดอะไรขณะที่นั่งอยู่รูปอะไรนามอะไรที่รู้เนี่ยนามอะไรรู้ต้องแม่นละไม่งั้นอ่ะมันจะสับสนวุ่นวายมันจะเป็นการนึกคิดออกนะพอได้ความนึกคิดขึ้นมาความจริงก็ไม่ปรากฏละเป็นอย่างนั้นฉะนั้นการสำรวมเนี่ยมาสำรวมใส่ใจอยู่ที่ปัจจุบันปัจจุบันเลยไม่ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากนะปัจจุบันนี่แหละใส่ใจรู้อยู่ที่อาการท่าทาง ไม่ทำการงานที่ไม่จำเป็นทำการงานเท่าที่จำเป็นเท่านั้นก็มีการสำรวมอย่างหนึ่งเหมือนกันเป็นการสำรวมอย่างหนึ่งเหมือนกันทำเท่าที่จำเป็น ไม่จำเป็นก็ไม่ทำทีนี้ทำท่านบอกว่าทำการงานเท่าที่จำเป็นไม่จำเป็นก็ไม่ทำรออีกแล้วเฮ้ยเมื่อไหร่จะจำเป็นสักทีจะไปทำนั่นจะไปทำอันนี้อ้าวมาอีกแล้วนี่เป็นเรื่องปกติของผู้ปฏิบัติ <laughs> นะรอก็รู้ว่ารอรอนี่ใครรอมาดูต้นเหตุ นามเขารอนามเขาคิดมารู้ว่านามเขารอนามเขาคิดให้สังเกตรู้นามเขาคิดนามเขารอนามเขานึกนามเขาตึกไม่ใช่เราพอรู้ตรงนี้ได้เนี่ยมันจะผ่อนคลาย ผ่อนคลายอาการที่นั่งรอนั่งรอที่จะไปทำตรงนั้นจะไปทำตรงนี้มันจะไม่อึดอัดไม่ขัดเคืองตามมา เนี่ยต้องรู้ตรงนี้นะ เพราะนั้นนามรูปเนี่ยมันทิ้งไม่ได้เลยของผู้ปฏิบัตินะถ้าทิ้งนามรูปปั๊บเขาจะปรุงแต่งเป็นสาระเป็นแก่นสารไปหมดเป็นตัวตนจัดแจงไปหมดเลยพอมีนามมีรูปเกิดขึ้นมาปั๊บอย่างน้อยยังคิดได้อ๋อนี่คือนามไม่ใช่เราไม่ใช่เรานึกไม่ใช่เราคิดนะที่ที่ที่ผมไม่พูดที่ผมที่แนบเนี่ยโยมหลายคนได้ประโยชน์ตรงนี้เยอะมากเลยครับ นะฟังไปเยอะๆฟังบ่อยๆพอทำอ้าวก็นามเขาฟุ้งเนี่ยไม่ใช่เราฟุ้งนี่เออผ่อนคลายมานิดหนึ่งพอทำไปมาอ่าก็นามเขาฟุ้งนามเขาทำนามเขาตั้งใจแรงไม่ใช่เราตั้งใจแรงมันก็ไปไปเห็นตรงนั้นปั๊บเขาก็หยุดทำพอเราไม่เห็นตรงนั้นมันก็จะทำไปเรื่อยมุ่งไปเรื่อยใส่ใจไปเรื่อยเนี่ยพอเราไม่รู้ความจริงพอเราทิ้งนามทิ้งรูปในขณะที่ดูนั้นเราไม่มีนามรูปเป็นตัวเรากรรมฐานปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลไปตามความนึกคิด ที่กิเลสมันปรุงแต่งอยู่ภายใน เพราะเรารู้ไม่ทันไม่ไม่เคยมาดูอารมณ์ภายในเลยเราดูแต่อารมณ์ภายนอกที่กิเลสเขาปรุงแต่งไปปรุงแต่งไปใส่ใจไปปุ๊บเนี่ย เราไปอยู่ตรงนั้นหมดเลยไม่เห็นความจริงตรงนี้ละที่เขาปรุงแต่งอยู่ภายในที่เขาจัดแจงอยู่ตรงนี้เราจะไม่เห็นฉะนั้นวิปัสสนาต้องกลับมารู้ต้นเหตุใช่ไหมมารู้ต้นเหตุถ้าบอกว่าทำทำไมอะไรไม่ใช่เหตุใช่ไหมเหตุก็เกิดที่นี่มันปรุงแต่งเขายึดเขาคอยใครล่ะเรารู้ว่านามล่ะมาที่ต้นเหตุเลยถึงปัญญาจะยังไม่เกิดเหตุว่าเป็นนามแต่รู้ถูกนั้นเนี่ยคือนามเขาคลอยนามเขารู้นามเขาคอยไม่ใช่เราเนี่ยรู้ถูกละผ่อนคลายได้ละ ผ่อนคลายอุบายแค่ตรงนี้เองนะอุบายอยู่ตรงเนี้ย ฉะนั้นต้องรู้ตรงนี้ไปเรื่อยๆตามที่เขาปรากฏขึ้นมาถึงเขาจะไหลไปก็รู้ว่าเขาไหลไป นะเขาเอื้อมไปก็รู้ว่าเอื้อมไปใครเอื้อมอีกละนามเขาเอื้อมไม่ใช่เราไม่ใช่เราเอื้อมเพราะนามเขาจัดแจงตลอดเขาไขว่คว้าหาอารมณ์อยู่ตลอดเวลาแต่ อารมณ์เหล่านั้นน่ะเราจะรู้ถูกหรือไม่ นั่นเองถ้ารู้ถูกก็รู้ว่าคือนามธรรมคือรูปธรรมถ้ารู้ไม่ถูกก็เป็นบัญญัติอารมณ์ไปเท่านั้นเนี่ย มันก็ปรุงแต่งไป
ครับครับขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ เอาอย่างนี้นิดหนึ่งโยมนะอยากจะถามทั้งโยมทั้งพระนี่แหละครับ เวลาเราไปปฏิบัติเนี่ย ระหว่างเราทำสำรวมกับสำรวมโดยไม่ทำเนี่ยอย่างไหนมากกว่ากันครับ ไหนใครทำสำรวมมากกว่ายกมือเลยครับ ยกมือครับ พวกนี้อยากมากครับ นะ ไหนใครสำรวมโดยไม่ทำเลยยกมือหน่อยครับ ไหนใครยังไม่รู้เลยว่าตัวเวลาตัวเองไปปฏิบัตินะตัวเองทำสำรวมหรือเปล่าหรือไม่ทำไม่รู้เลยไหนใครไม่รู้เลยครับว่าตัวเองทำก็ไม่รู้หรือไม่ทำก็ไม่รู้ยกมือเลยครับ เอาไปเผาได้แล้วครับ โอ้ อ่าอย่างนี้นะท่านอาจารย์บอกว่า ทำสำรวมนี่เสียหายไหมครับพระอาจารย์อยากจะถามตรงนี้ก่อนครับ
ความสำรวมเสียหาย
ทำทำสำรวมเนี่ยเสียหายไหม
ถ้าพูดในงานพูดพูดถึงความเสียหายเขาก็เสียหาย
มันเสียหายยังไงครับ
เสียหายตรงที่ว่าเราไปจัดแจงไปทำขึ้นมาเพื่อจะให้ดูเพื่อจะให้รู้
เราไปจัดแจงขึ้นมาใช่ไหมครับมันเสียหายตรงที่ว่า
ไปจัดแจงขึ้นมา เราจัด
มันตรงที่ว่ามันมีความเป็นเราเข้าไปจัดแจงใช่ไหมครับ
ความเป็นเราไปจัดแจงขึ้นมาไปทำ
นะ แล้วทีนี้ว่ามีไหมครับที่เราปฏิบัติใหม่ๆแล้วเนี่ยเราไม่ทำสำรวมเลย นะครับมันเป็นสำรวมที่มันเป็น ธรรมชาติของเขาเลยเนี่ย ระหว่างสำรวมที่ปกติชีวิตของคนเราเนี่ย เนี่ย เราอยู่กับความสำรวมหรือเปล่าหรือว่าอยู่กับความไม่สำรวม ฮะ
อยู่กับความสำรวม
เราเคยสังเกตไหมปกติชีวิตเราเนี่ยเราอยู่กับความสำรวมหรือเปล่าหรืออยู่กับความไม่สำรวม อยู่กับความไม่สำรวม นะ ปกติชีวิตเรานะอยู่กับความไม่สำรวมแต่ถ้าบุคคลใดอยู่กับความสำรวมขออนุโมทนานะ นะ ขออนุโมทนาแต่ปกติแล้วเราอยู่กับความไม่สำรวมในเมื่อเราอยู่กับความไม่สำรวมแล้วจิตใจของเรามันคุ้นเคยกับความไม่สำรวม นะ คุ้นเคยกับความไม่สำรวมแต่พอไปปฏิบัติท่านบอกให้มีความสำรวมเอาแล้วทีเนี้ย พอบอกว่าให้สำรวมตอนนั้นเนี่ยไอ้เรามันก็เลยสำรวมไม่เป็นนะ มันก็เลยว่า จึงจำเป็นที่จะต้องทำสำรวมขึ้นมา ท่านอาจารย์เลยบอกว่าไอ้ทำสำรวมตรงนั้นเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยแน่นอนนะทำทุกคนแหละแม้กระทั่งอาตมาเองก็ทำ ทำจนท่านอาจารย์ปราณีถามว่าท่านต้องการอะไรนะ ท่านต้องการอะไรท่านอยากได้อะไรอยากเห็นอะไร ท่านอาจารย์ปราณีถามท่านต้องการอะไรนะ เห็นไหม ท่านก็ไปสังเกตจิตใจที่มันทำบ้างสิ สังเกตจิตใจที่มันทำกับจิตใจที่ ไม่ทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมาถ้าเรามีการสังเกตปุ๊บเราเห็นความแตกต่างกัน ระหว่างทำสำรวมกับ สำรวม นะถ้าหากว่าเรา มุ่งไปตรงที่แต่ทำสำรวมอย่างเดียวโดยที่ไม่สังเกตเลยว่าไอ้ใจที่มันไม่ทำสำรวมเป็นอย่างไรสำรวมที่เป็นธรรมชาติเป็นอย่างไร นะ ไปสังเกตดูว่าสำรวมธรรมเนี่ย มันมีการ มุ่งโดยเฉพาะแล้วเนี่ย นะมันมุ่งไปตั้งแต่ที่อารมณ์โดยไม่สังเกตตัวที่ทำงานเลย นะมุ่งแต่ที่อารมณ์แล้วก็คอยจัดแจงให้มันอยู่เรื่อยเลย คอยมุ่งให้มันรู้อย่างนั้นมุ่งให้มันรู้อย่างนี้อยู่เรื่อยเลย เพราะฉะนั้นจิตใจเรามันจึง ผิดปกติ อย่าว่าแต่จิตใจผิดปกติได้แม้ร่างกายก็ผิดปกติ สำหรับคนที่ทำสำรวม นะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์เลยบอกว่าให้ไปสังเกตดูว่า จิตใจที่มันทำสำรวมก็รู้ว่ามันทำ แล้วใจที่มันไม่ทำสำรวมอ่ะ นะ แล้วสำรวมเวลาไหนก็สำรวมเวลาที่รู้นั่นแหละ ในขณะที่ รู้นั่นแหละขณะนั้นแหละสำรวมขณะที่รู้นั่นแหละ นะ ใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ครับ
ครับ
เอาเอาเอาเริ่มต้นแบบนี้ก็ได้สำหรับผู้ผู้ใหม่ๆผู้ใหม่ๆพอเราพอเราอยู่พอเราเรียนกรรมฐานมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปอยู่เรือนว่างเปล่า
ครับ
แล้วก็รู้อยู่ตามปกติ ไม่ต้องแรกๆยังไม่ต้องมีนามรูปรู้ รู้นั่งนอนยืนเดินตามปกติ รู้ตามปกติที่เรานั่งนอนยืนเดินเพียงแค่ใส่ใจเท่านี้แหละมีสำรวมแล้วนะไม่มองโน่นไม่ดูนี่รู้นั่งนอนยืนเดินรู้รู้เหยียดรู้คู่รู้นั่งรู้ปวดรู้เมื่อยรู้ตามปกติเพียงให้คุ้นเคยอย่างนี้ก่อนนะสักสองวันสามวันแล้วแต่กับเวลาที่เราฝึกฝนอยู่ พอรู้อย่างนี้ได้บ่อยๆเนี่ยสติของเราก็จะคุ้นเคย สติสัมปชัญญะสติเราจะคุ้นเคยแล้วเราอย่างเราเราจะคุ้นเคยอยู่กับเรือนกรรมฐานคุ้นเคยอยู่กับการอยู่กับตัวตัวของตัวเองนะคุ้นเคยแล้วพอเราได้ได้ความคุ้นเคยอย่างเงี้ยเราก็รู้ สังเกตต่อไปอีกนิดเดียวท่านเองว่าเออที่เดินอยู่เนี่ยอะไรเดิน รอยเดินรูปเดินที่รู้เนี่ยอะไรรู้อ๋อเนี่ยสติปัญญาคือนามรู้นามเขารู้อย่างนี้ก็ได้นามนี้หมายถึงสติปัญญารู้รูปเดินที่กำลังเดิน ขึ้นไปทีเล็กทีละน้อยอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นนะมันจะไม่มุ่งแรงจนเกินไปนะมันจะไม่ไม่ทำกรรมฐานนะเนี่ยมันเป็นอุบายอย่างหนึ่งเหมือนกันในการไต่เต้า
ครับ
ในการฝึกฝนในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานครับ
ก็คือ ที่ท่านพระอาจารย์ได้ได้แนะนำให้เราไปนั้นจริงๆแล้วท่านแนะนำให้เราไปสังเกตไปเรียนรู้นะ
อืมสังเกตเรียนรู้
นะ ไปสังเกตไปเรียนรู้
ก็กรรมฐาน
นะเพราะมีการสังเกตมีการเรียนรู้อยู่บ่อยๆมันจึงทำให้จิตใจเขาเนี่ย ขณะใดที่มีการรู้ว่าจิตรู้อะไรอยู่ ขณะนั้นมีการทำงาน ขณะนั้นมีการปฏิบัติแต่ขณะใดที่ ปฏิบัติโดยไม่รู้สึกตัวเลยเนี่ยไม่มีความรู้สึกตัวเลยจะมุ่งแล้วไม่มีความรู้สึกตัวเลย
อืม
ขณะนั้นนี่ไม่มีการปฏิบัติ เพราะอะไรเพราะมันไม่มีตัวทำงาน แม้แต่เราจะมุ่งอย่างไรก็ตามมุ่งอยู่อย่างนั้นน่ะทั้งวันเลยเนี่ย แต่ไม่มีความรู้สึกตัวเลยเนี่ยขณะนั้นจะชื่อว่าปฏิบัติก็ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะมันไม่มีตัวทำงาน
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราปฏิบัติมันจะต้องมีตัวทำงานแล้วต้องมีการงานที่ตัวทำงานนี่ไปรู้ นะไปรู้ นะ ทีนี้อย่างที่ท่านถามมาอีกครับอาจารย์เมื่อสักครู่ในปัญหานี่ว่าไอการสำรวมเนี่ยต้องสำรวมโดยรวม หรือสำรวม ตามทวาร
สำรวมเท่าที่ที่เราจะสำรวมได้
ครับสำรวมโดยรวมคืออย่างไร
สำรวมโดยรวม
สำรวมโดยรวมคืออย่างไร
ไม่ทราบไม่ทราบเป้าหมายของของคนถามนี่เป้าหมายจะเอาถึงตรงไหนเนี่ย
สำรวมตามทวารคืออย่างไร นะ สำรวมโดยรวมก็ที่ที่ถามมาว่าเวลาสำรวมเนี่ยมันจะต้องสำรวมโดยรวมทั้งหมดเลยใช่ไหม
ทั้งทวารทั้งทางกายทั้งวาจาด้วยทั้งหมดเลยใช่ไหมในความหมายเนี่ยน่าจะจุดตรงนี้นะ ใช่ไหม
อันอย่างนี้
ทั้งหมดเลย
พระอาจารย์ส่วนมากแล้วเนี่ยผู้ปฏิบัติเนี่ยระหว่างสำรวมตามทวารกับสำรวมที่ใจเนี่ยส่วนมากผู้ปฏิบัติสำรวมที่ไหนมากกว่ากัน
อ่า สำรวมที่ทวารดิ
นะต้องสำรวมตามทวาร
ทางทวาร
เพราะฉะนั้นว่าในขณะที่เราสำรวมตามทวารใดทวารหนึ่ง ก็อารมณ์ใดเกิดขึ้นก็สำรวมตามทวารนั้นแหละ
อ่าแล้วก็
แต่ทีนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของอิริยาบถเนี่ย อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเนี่ย ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เข้าใจแล้วครับว่าอิริยาบถตามตามตามทวารเหล่านี้เนี่ยเขาเกิดขึ้นเนี่ยแต่ละทวารใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ทีนี้ว่าอิริยาบถ
กับทวาร จะเชื่อมกันยังไงหรือเปล่า
อิริยาบถเนี่ยจะต้องรู้โดยรวมไหม อย่างนั่งอย่างเนี้ยจะต้องรู้โดยรวมไหม นะ
รู้อิริยาบถนะครับรู้
รู้อิริยาบถเนี่ยรู้โดยรวมหรือเปล่า
รู้อิริยาบถรู้อาการท่าทาง
คือพูดง่ายๆว่าคล้ายๆกับว่ารู้โดยรวมจริงๆคือต้องรู้ทั้งหมดไหม
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นรู้เท่าที่เราจะรู้ได้ รู้แค่ไหนก็รู้แค่นั้น ไม่จำเป็น ไม่ใช่จะเป็นต้องรู้ทั้งหมดไม่ใช่ไล่ตั้งแต่ศีรษะลงข้างล่างล่างขึ้นข้างบนไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นทำกรรมฐานทำสำรวมขึ้นมาเพื่อจะให้มันรู้ ไม่รู้ตามไม่ไม่สำรวมรู้ตามที่เขามีอยู่ที่เขารู้อยู่ตามความเป็นจริงนะถ้าสำรวมรู้ถ้าหากสำรวมรู้ อ่าเท่าที่เขารู้ตามความเป็นจริงได้ก็รู้ไหนก็รู้แค่นั้น ที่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 อาการท่าทางที่เขาปรากฏและความรู้สึกที่เข้ามารู้ที่เข้ามาแตะที่เข้ามาใส่ใจที่อาการท่าทางนั้นนั้นแค่นั้นพอแล้วแค่นั้นพอไม่มากกว่านี้ ทีนี้อ่ะตอนนี้เนี่ยรู้เรารู้รู้ทางกายรู้ทางอิริยาบถใส่ใจอย่างนี้บ่อยๆที่ที่ทางทวารล่ะเราจะสำรวมสำรวมอย่างไร สำรวมทางทางทวารสำรวมอย่างไรล่ะ สำรวมสำรวมตรงที่เห็น นามเห็น ขณะได้ยินนามได้ยินเนี่ยสำรวม มีสำรวมไม่ไปลงอนุพยัญชนะไม่ไปปรุงแต่งว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สำรวมเห็นก็ เป็นหญิงเป็นชายเป็นสายเป็นบุคคลใช่ไหมพอได้ยินตั้งแต่เสียงดีเสียงไม่ดีเพราะไม่เพราะตามมานะไม่สำรวมนะไม่สำรวมเลยอย่างเงี้ยนั้นเราก็ต้องฝึกให้รู้ตรงความเป็นจริงอยู่บ่อยๆตามที่เราจะรู้ได้ อย่างน้อยรู้ตามหลังว่าเออเมื่อกี้นี้นามได้ยินก็ยังดี ยังรู้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรยังรู้ตัวเออรู้ตามหลังว่าน้ำได้ยินเมื่อกี้นี่น้ำเห็นอ่ะแล้วก็มาแล้วก็มาใส่ใจที่อาการท่าทางที่ปรากฏเฉพาะหน้าใหม่พอไม่ต้องไปใส่ไม่ต้องให้ความสำคัญมากกว่านั้น แล้วก็ไม่ต้องไป ปรุงแต่งจัดแจงต้องรู้อย่างนั้นต้องรู้อย่างนี้เมื่อกี้ไม่ทันต้องใส่ใจใหม่ต้องวางใจใหม่ต้องคอย อ่าสำรวมมากกว่านี้ไม่มีไม่มีตรงนั้นถึงมีก็ไม่ทำไม่ทำตามความนึกคิดที่ที่กิเลสเขาปรุงแต่งขึ้นมาอันนี้เราต้องรู้ทันบ้างนะถ้าเรารู้ไม่ทันมันก็จะมุ่งไปอย่างนั้นแหละนะพยายามจะให้ทันพยายามจะให้รู้นะครับนะครับ
ครับพระอาจารย์ครับขออนุญาตครับ ซึ่งเรื่องของการปฏิบัตินี้เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของความสำรวม
อืม
ซึ่งเป็น ธรรมที่เป็นมันเกี่ยวกับเป็นตัวทำงาน ไอ้ความสำรวมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวทำงาน ไอ้ไอ้ผมเนี่ยไม่สงสัยแล้วครับไอ้เรื่องของความสำรวมทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย เพราะว่ามันเกิดขึ้นคนละทวารเดียวแล้วเนี่ยไอ้สงสัยว่าดูอิริยาบถเนี่ย อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเนี่ย จะต้องรู้หมดทั้งตัวเลยไหม หรือจะต้องรู้ยังไงเพราะบางคนบอกว่าต้องรู้หมดทั้งตัวก็เลยต้องนั่งอยู่อย่างเงี้ยก็ต้องสแกนลงมาครับเหมือนกับเครื่องสแกนครับสแกนจากข้างบนลงมาเนี่ยลงมาข้างล่างเสร็จแล้วก็สแกนขึ้นสแกนลงอย่างเงี้ย
ยาก อืม
นะครับ
อันนี้ทำสำรวมขึ้นมาให้ดู ทำทำทำสำรวมขึ้นมาให้รู้ตรงนี้ผิดนะผิดอย่าไปทำ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้สแกนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ่าไม่ได้สแกนอย่างนั้น
รู้เท่าที่เราจะรู้ได้
มันไม่มีครับอาจารย์คำว่าสำรวมโดยรวมเนี่ยบางทีคนเข้าใจถูกก็มีเข้าใจผิดก็มี สำรวมโดยรวมที่เข้าใจผิดก็เหมือนที่อาจารย์ว่ามีการสแกนให้รู้
สแกน
ทั่วไปหมดเลยตั้งแต่ศีรษะยันปลายเท้านี่นะ แต่บางคนก็เข้าใจถูกได้นะครับแต่นะที่ว่าไม่ลงไปตรงนั้นตรงนี้ไม่ไปจับเจาะจงลงตรงไปอวัยวะอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
คือดูโดยภาพรวมในการนั่ง อย่างเงี้ยนะครับ ดูภาพรวมโดยการท่าทางที่ทรงอยู่คือไม่ไปเจาะจงแขนวางตรงไหนมืออะไรยังไงอย่างเงี้ยครับบางทีความเข้าใจอย่างเงี้ยชื่อว่าเข้าใจถูกได้ไหมครับในการสำรวมแบบเนี้ยที่ว่าสำรวมโดยรวมลักษณะเนี้ยครับ
สำรวมแบบนี้เป็นสำรวมที่ที่ยังไม่ถูกนะยังไม่ถูกเพราะเป็นการทำสำรวม ทีนี้มันมาดูต้นเหตุ ที่ที่ที่สำรวมแบบเนี้ย เขามุ่งไปที่อะไร เขามุ่งเขามุ่งไปเพื่อจะให้รู้อะไร เขามุ่งไปเพื่อจะให้รู้รูปรู้นามอย่างเงี้ยเนี่ยมุ่งไปอย่างนั้นใช่ไหมหรือจะไปมุ่งเพื่อเห็นอะไรมากกว่านั้น จึงจึงสำรวม เพียรจะให้รู้อย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ยต้องดูตรงนั้นแหละเรามุ่งอะไรเอื้อมอะไรเข้าไว้ ต้องสังเกตผู้ปฏิบัติต้องมารู้ต้นเหตุของตัวเองว่า เราเนี่ยมุ่งอะไร มุ่งอะไรมุ่งมุ่งหวังผลอะไร มุ่งหวังผลที่จะเห็นรูปเห็นนามก็พยายามสำรวมเพื่อจะได้เห็นรูปนามชัดๆนะจะตามมาตรงนี้แล้วนะ จะได้เห็นรูปนามชัดๆจะได้อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันนานๆนะตรงนี้มันจะตามมาเนี่ยตรงนี้จะตามมาเพราะเขามีการจัดแจงอยู่ในความรู้สึกที่เขาเห็นมีความเห็นผิดในขณะนั้น เราไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงว่าเออเนี่ยที่รู้ก็รู้เท่าที่เราจะรู้ได้เนี่ยมาโยตรงนี้ใหม่ใส่ใจตรงนี้ใหม่
นิ่งกับเป็น เสียงนิ่งกับเป็น
รู้แค่นี้พอแล้วนิดหนึ่งน้อยหนึ่งเล็กๆน้อยๆแต่รู้ถูกอ่ะ ทำให้เกิดปัญญาได้ไหม อ่าถ้าเกิดปัญญาได้ใช่ไหมกับการที่มุ่งสแกนเพื่อให้เพื่อให้เกิดความรู้เนี่ยจะเกิดปัญญาขึ้นมารู้ถูกได้ไหม เนี่ยเราก็จะมองเห็นมุมละจะมองเห็นมุมละมันทำอย่างนั้นมันรู้ความจริงไม่ได้เลย มันมีแต่ความนึกคิดปรุงแต่งอยู่ในใจนะใช่ไหมไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงในสิ่งที่เขามีอยู่ที่เขาปรากฏอยู่ที่รู้ได้นิดหนึ่งหน่อยหนึ่งเนี่ยเนี่ยมันเป็นความจริงละนั่นไม่ใช่การทำขึ้นมาเพื่อจะให้รู้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเราต้องใส่ใจตรงเนี้ย เล็กๆน้อยๆสั่งสมตรงนี้ขึ้นไปสะสมเล็กๆน้อยๆขึ้นไปรู้บ่อยๆมันจะมีกำลังขึ้นมาไหมจะเพิ่มพูนขึ้นมาได้ไหมเนี่ยเราจะเห็นละใช่ไหมเพราะอาศัยการรู้ถูกเล็กๆน้อยๆนี่เนี่ยจึงมีการสั่งสมทำให้เรารู้ถูกขึ้นมาได้บ่อยๆต่อไปเนี่ยความรู้ถูกเนี่ยมีกำลังเพิ่มมากขึ้นอารมณ์ปัจจุบันของเราก็จะเริ่มต่อเริ่มต่อยอดขึ้นได้ง่ายขึ้นละ การทำกรรมฐานของเราก็จะน้อยลงละพอจะทำขึ้นมาอ้าวเมื่อกี้นี้ ปกติอ้าวตรงนี้เริ่มจัดแจงเริ่มทำละเราจะเห็นมุมละ